สินค้าตัวนี้นะคะก็คือเครื่องถอดยางรถบรรทุกนะคะ T เก้าแปดศูนย์ นะคะลูกค้า
ตอนแรกก็เปิดเครื่อง มีสวิตช์ power วิธีใส่ล้อก็ ให้หันให้หันด้านในออกมา หันให้หันด้านนี้ออกมา จะจับจับลักษณะนี้ คือหันหันด้านนอกออกมาเหมือนกับเรา เหมือนกับเราใช้เหล็กงัดยางทั่วไปครับ อ่า แล้วก็ ข่างจับขอบให้แน่นครับ
อ่ะ
แล้วก็ยกยกขึ้นมานิดนึงให้ให้ ให้มันเสมอกับอ่าตัวนี้ มันก็มี speed ให้
อืม
ตัวนี้จะเป็นตัวตัวรีดขอบ หมุนหมุนด้วยตัวนี้หมุนโดยทุกอย่างควบคุมด้วยรีโมท ก็กลับลงมาปุ๊บที่สำคัญคือที่สำคัญคือให้ให้ตัวนี้ให้ปากตัวนี้ล็อกล็อกทุกครั้ง แล้วก็ยกยกขึ้นมาให้ให้มันเสมอกับไอ้นี่ ก็คือ ตัวนี้จะจะให้รีดให้มันหลุดขอบ แล้ว
โอเค
ปล่อยให้หมดก่อนขันสอนออกเลย
ขันสอนให้ลมออกนะคะ
ตัวนี้เวลา เวลากดขอบก็ ใช้ใช้ตัวนี้ดัน ก็คือ
โอเค
ต้องที่สำคัญก็ต้องใช้ใช้สารลื่นให้มัน ให้เยอะๆยิ่งเยอะยิ่งดีถนอมทั้งเครื่องทั้งยางยางลูกค้าก็ไม่ขาดเครื่องเราก็ไม่เสียหาย
อ๋อ โอเคค่ะ
ตัวนี้ก็ช่วยได้เยอะ
อืม
แล้วก็ ตัวนี้จะ จะได้สองอย่าง
ค่ะ
จะได้สองอย่างจะได้แบบ แบบงัดแบบนี้ก็ได้
อ๋อ อันนี้คืองัดยังไงคะพี่
อ่า อ่า แล้วก็เสียบเข้าไป ใช้เป็นงัดงัดแบบนี้ก็ได้ ที่จะใช้คู่กับ ใช้คู่กับเหล็กงัดยาง ขึ้นแบบนี้ปุ๊บแล้วก็เหยียบ
อ๋อ
ก็ พอหลุดหน้านี้ปุ๊บข้างในก็ดันดันออกมาได้เลย หรือว่าจะใช้ตัวนี้ดันคู่กันออกมาก็ได้
อ๋อ อืมยังไงคะพี่
บางบางทียางบางทียางเก่าๆเราต้องจำเป็นต้องงัดแบบนี้บางที ดันไม่ออกอย่างเงี้ยมันติดพวกเศษสนิมพวกดินพวกอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ออกมันไม่ค่อยลื่นเนี่ยก็
อ๋อ
ก็ใช้วิธีงัดแบบนี้
โอเค เดี๋ยวเรามาดูอีกด้านหนึ่งกันนะคะ
จะดันดัน ก็คือ ก็คือจะดันแบบนี้ได้เลย โดยที่ไม่ต้องเปิดหน้าแรก
อ๋อ
อ่า แต่ก็คือต้องต้องต้องใช้สารหล่อลื่นหน่อย ก็ค่อยๆดันออกเรื่อยๆ
อ๋อ
อ่าแต่ถ้าไม่ออกก็คือเราก็ต้องต้องไปงัดหน้าแรกก่อนคือ ทาครีม ทาครีมให้เยอะๆ เดี๋ยวเดี๋ยวลองถอดให้มันออกมาทั้งสองหน้าเลยโดยใช้เหล็กงัดยางนะ บางทียางตัวนี้มันมันมันเปิดมันดันจากด้านในไม่ออกมันก็จำเป็นต้องจำเป็นต้องใช้ เสียบเข้ามา เสียบเข้ามาก็โยกหาตำแหน่งนิดนึง
อันนี้คือสวิตช์ควบคุมของเขานะคะ
ตัวนี้ก็มีมี speed speed ให้
มี speed ใช่ไหมคะ
ความเร็วได้เร่งความเร็วได้
อ๋อ
นี่ก็หลุด หลุดก็ วางวางล้อลงได้เลย
อันนี้คือเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ก็คือถ้าถ้าถ้านี้ก็ ถ้ามีพื้นที่ก็ให้มันหล่นลงมาได้เลยแต่ถ้าพื้นที่เราไม่พอเราก็
ผัก
ให้มันอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวมาดูวิธีการใส่
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใส่กันนะคะ
การใส่ก็ ก็สารลื่นก็ช่วย ช่วยได้เยอะ
ก็คือทั้งถอดและใส่ก็ควรที่จะทาครีมใช่ไหมคะพี่
ใช่
โอเคค่ะ
ทาทาทั้งด้านนอกด้านใน
อันนี้คือถอยหลังนะคะ
แล้วก็ มาก็คือสำคัญ สำคัญที่สุดให้ตัวนี้ล็อก
เครื่องตัวนี้นะคะ มีทั้งตัวเล็กตัวกลางแล้วก็ตัวใหญ่นะคะ ลูกค้า
เนาะ มาพร้อมกัน ก็คือเราใส่ ใส่หน้าแรกเข้าไปก่อน แล้วก็มาใส่ข้างนอก แต่ที่จริงยางจะจะมียางรองกันรอยตรงนี้ให้
โอเค
อ่า แล้วก็หมุนหมุนมันขึ้นมา หมุนมันขึ้นมาให้มันมามาอยู่ลักษณะนี้ ก็หมุน
เรามาดู
ก็ก็ตัวนี้ก็คือใส่ใส่เสร็จเรียบร้อย ทุกอย่างจะควบคุมอยู่ที่ตรงจอยสติ๊กอย่างเดียวคือ ก็คือจะจะไม่ได้ควบคุมที่อื่น ก็คือก็คือตัวนี้ก็คือสามารถถือบนได้เลย ตัวตัวถอดขอบรถไถ
อ๋อ มีตัวถอด
ไถที่ที่ไม่ต้องถอด ไม่ต้องถอดน็อตหลัก ถอดแค่น็อตกระทะ อ่าน็อตน็อตหลักของเขาจะมีอยู่หลายตัวเราอาจจะไม่ถอดเราอาจจะถอดแค่น็อตกระทะก็ได้ แล้วก็
โอเคค่ะ
แล้วก็เอามาถอด ถอดตรงนี้ อ่า ถอดแบบนี้ มันมีสี่ตัว ถอดขอบรถไถ ก็คือจะได้จะได้กว้างขึ้นกว่าเดิมเยอะคูโบต้ารถฟอร์ดรถอะไรได้เหลือก็ บำรุงรักษาก็อัดจระบีตามตาม ตามข้อพับต่างๆ ที่มีรูอัดจระบีก็คือควรที่จะ
อ๋อ
ควรที่จะดูแลรักษา
แล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาพบกันอีกนะคะลูกค้า สวัสดีค่ะ